ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 96 กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ชิปแม่งจะสร้างรูใหญ่ทำไมเนี่ยพวกเราจะตายกันหมดแล้ว อย่าพูดถึงสตรีศักดิ์สิทธิ์แบบนั้น ฉันจะฟ้องแกโดนโทษหนักแน่ ตัวเองจะตายห่าอยู่แล้วยังห่วงสตรีศักดิ์สิทธิ์ของคนอื่นอยู่ได้ไอ้ควายเอ้ย ทุกคนไม่ต้องกลัว ฉันจะไปกั้นช่องโหว่เอาไว้เอง อาจจะต้องเจ็บตัวแต่ถ้าช่วยทุกคนได้มันก็คุ้ม อย่าค่ะคุณอยากตายเหรอ แรงขนาดนั้นมนุษย์คนไหนก็ไม่มีทางรับไหวหรอกนะคะ มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องรักษาความปลอดภัยของทุกคน พี่ชายช่วยเขาหน่อยเถอะค่ะคุณลุงคนนั้นเป็นคนดี หนูรู้ว่าพี่ชายไม่ใช่คนธรรมดา อัญเชิญการเคลื่อนภูเขา แอ้ หน้าตาเอาเรื่องนี่คือเทพของตะวันออกเหรอ อุดมสมบูรณ์เชียว ฉันว่าฉันเคยเห็นในทีวีนะชอบหลับตอนประชุม รู้สึกแปลกๆนิดนึงแฮะ ถึงจะรู้สึกแปลกแต่เขาก็ช่วยพวกเราไว้จริงๆ ปิดสนิทเลยด้วย รีบไปดูเร็วเข้ามีใครบาดเจ็บอีกหรือเปล่า ค่ะ พี่ชายมันคืออะไรคะพรมวิเศษเหรอ แล้วนี่เราต้องพูดอะไรเท่ๆก่อนไปไหมคะ ไม่มันเป็นแค่กระดาษส่วนคำพูดเท่ๆไม่ต้องหรอก เดี๋ยวไม่ได้ไปสักที ก็จริงนะคะเป็นแค่กระดาษแต่กระดาษทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ กระดาษทำไม่ได้มีแค่ฉันที่ทำได้อ๋อมีอาจารย์อีกคน ในที่สุดหนูก็กลับมานะ ยายหนู ฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องพาน้องกลับมาได้ ที่จริงหนูกลัวมากเลย แต่หนูรู้ว่าพี่ชายก็ต้องมาช่วย หัวหน้าเฉิน เจอตัวแล้ว แต่เหมือนผมจะไปเหยียบเท้าใครเข้าสักคน หาตัวโซฟีเจอบนเครื่องบิน เหยียบเท้าใครครับ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกครับ เธอติดค้างพวกเราอยู่ ไม่ครับ ไม่ใช่ เด็กผู้หญิงผมพากลับมาแล้ว โซฟีไม่ได้ต้องการตัวเธอ เฮ้ย จะมีเรื่องกับใครก็มีไปเถอะครับ คุณเป็นถึงผู้ทรงคุณวุฒิ ใครจะกล้า เห็นว่าผมไปเหยียบเท้าพระสันตะปาปาเข้าน่ะ หา ใช่ แค่นี้แหละ วางก่อนนะ ตูด ชิบเป๋ง เรื่องนี้ต้องรายงานเบื้องบน มีเรื่องกับพระสันตะปาปาเข้าซะแล้ว นายเนี่ย เก่งจังเลยนะ อิจฉาจัง ถ้าฉันทำได้อย่างนายก็ดีสิ วางใจเถอะ หมายความว่า ฉันเองก็ ชาติหน้าก็ทำไม่ได้ เฮ้อ ไม่คุยด้วยละ ฉันหางานใหม่ได้แล้วนะ รอฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะย้ายออกไปทันที อย่าไปโดนหลอกอีกล่ะ เธอเองก็หน้าตาดี ระวังโดนจับไปขายตามภูเขา ฉันเคยเห็นมาเยอะ ไม่มีทาง ครั้งนี้นะ ฉันจะไม่บอกนายด้วยว่าคนดังเป็นคนแนะนำบริษัทให้ฉันด้วยตัวเอง แล้วก็ถ้าเคยเห็นคนโดนจับไปขายตามภูเขา นายจะไม่ยื่นมือไปช่วยเลยหรือไง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 96 นะครับผม